อาม่า
อะไร
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบหกอะ
โอ้โหสภาพอย่างกับร้อยหกสิบแล้วบนหน้านี่อะไรเนี่ย
ตกกะ
โอ้โหกะอย่างกับเม็ดแมงลักโอ้โหแก่ชิบหายเลย
เออ อายุมากแล้วเนี่ย
ดูแลตัวเองมากๆโอ้
แม่งพูดแล้วกูเสียคนเลย แม่งหาครีมทาหน้าทำไมมีแต่ครีมตัดเหล็กวะ อ๋อกูพิมพ์ผิดเอง ไอ้หาเอ้ยโอ้ยครีมเป็นพันกูจะใช้อะไรดีวะ ไม่ใช่แม่งละ
อาม่าไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมสวยขึ้นขนาดเนี้ย
กูสวยธรรมชาติด้วย
โอ้โหมียักคิ้วด้วย
เออเออ
มีใช้ครีมอะไรปะเนี่ย
มี
ไหนอะ
แต่กูไม่บอกมึงหรอกมึงไปได้แล้ว
นะยิ้มกวนกูอีก กูต้องรู้ให้ได้ว่าอาม่าเขาใช้อะไร
มันไปยังวะมันไปยังวะมันไปยังวะ ไอ้อันนี้กูคุยกับใครอ่ะทาครีมดีกว่า นี่อันนี้ใช้แต้มฝ้า ใช้แล้วฝ้าหาย นี่เนี่ยตัวนี้นะทาที่ใต้ตาทาได้ทั้งหน้าเป็นไข่ปลาครับเฮ้ยไข่ปลาคาเบียร์
อาม่า
ไอ้ยา
รู้แล้วว่าอาม่าใช้อะไรเนี่ย
มันเป็นเวชสำอางคิดค้นโดยโดยเภสัชกร
เภสัชกร
เภสัชกร
บ้าเรียนมาตั้งหลายปีไปเรียกเขาเภสัชกร
ชื่อเบนพีโอนี่
พีโอนี่
ใช่เขาทำมาอยู่กับสิบกว่าปีแล้ว
อาม่าใช้จริงเหรอเนี่ย
ใช้จริงคนใช้เยอะ
โอ้โหอาม่าสวยมากอะแต่เมื่อเดือนที่แล้วอาม่าหน้ายังยับเยินอยู่เลยนะเบนยังจำได้เลยเบนย้อนกลับไปดูสิ โอ้โหแค่เดือนเดียวเองอะ
เอ้
นี่เบนกับภรรยาใช้ได้ปะเนี่ย
ย ใช้ได้ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ว้าว นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
สั่งซื้อที่ลายที่ ลายลายจอหน้าสั่งซื้อลายที่ขึ้น
สั่งซื้อที่ไลน์
สั่งซื้อลายขึ้นที่หน้าจอ
สั่งซื้อที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
เอ่อสั่งซื้อลายขึ้นที่หน้าจอ
อ่าช่างแม่งละเดี๋ยว มึงขึ้นให้หน่อยแล้วกันนะ
ก็ถูกต้อง
ไหว้แล้วนะมึงขึ้นให้หน่อยแล้วกันที่หน้าจออ๋อซื้อที่นี่เหรอ
เออ
แบรนด์เพียวนี่เดี๋ยวเบ๊นไปจัดการของเบ๊นเองแล้วกันได้ข่าวว่าเจ้าของแบรนด์เป็นเภสัชกรด้วย
เออ เออ
โอ้โหไฟไหม้หลังบ้าน
โอ้ยตายแล้วไอ้เบ๊นเอ้ยไอ้เวนไอ้เวนเอาของกูมาไอ้ชิบหายไอ้เวนเอาของกูมาเร็วๆเข้าเอาของกูมาไอ้เหม่งทึ้ง ชิบหายชื่อกูนี่หว่า